ผมเป็นเบาหวานเป็นความดันและเป็นไขมันมา 20 กว่าปีครับ ผมชื่อนายสุปัญญาโพคงครับอายุ 63 ปี เป็นคนไข้ฟอกไตอยู่โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา ใช้สิทธิประกันสังคมครับ
แล้วรักษาเบาหวานที่ไหนคะ
สมเด็จพระศรีราชาครับประมาณ 3 ปีครับหมอตรวจดูพบไข่ขาวรั่วในปัสสาวะครับ ว่าเรากินมากกินยามากเป็นเบาหวานเป็นความดันไขมันแล้วก็อาหารไม่เคยควบคุมครับกินทุกอย่าง จะเป็นสาเหตุที่ให้ผมเป็นโรคไตครับ ช่วงสุดท้ายเลยเราก็ทำให้เราเหนื่อยเดินขึ้นบ้านไม่ได้ชั้น2ไม่ได้เลยหอบเหนื่อยมากหลังจากนั้นก็ประมาณปีกว่าๆครับต้องฟอกไตครับ มีญาติฟอกอยู่ที่นี่แล้ว10 กว่าปีแล้วเขาก็เลยแนะนำมาที่นี่ดีก็เลยมาครับ รู้สึกดีประทับใจครับหมอพยาบาลดูแลใจใส่ดีครับ แล้วก็โภชนาการก็มาแนะนำเรื่องกินอาหารอะไรเงี้ยครับแล้วเราควบคุมอาหารตามที่หมอสั่งทำให้เรารู้สึกสุขภาพเราดีขึ้นครับ อย่าไปตามใจปากไม่กินหวานอย่าไปทานเค็มรสจัดห้ามเลยครับสุขภาพเราก็จะดีขึ้นออกกำลังกายเยอะนะครับ